สวัสดีครับพวกผม K.A.M ครับวันนี้ผมจะพาไป ล่าปลาดุกยักษ์ทำเมนูกันนะครับ ด้วยเบ็ดไม้ไผ่นะครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็น ไส้เดือนนะครับ เหยื่อผมก็ได้เดี๋ยวผมจะไปทำด้วยเบ็ดไม้ไผ่นะครับจะไปตกนะครับ ทำแค่3อันนะทุกคนก็หลังจากฝนตกเมื่อวานนะครับฝนตกหนักมากเลยนะเมื่อวานทุกคน แล้วก็น้ำก็ขึ้นนะครับน้ำก็สีมันก็แดงขึ้นนะครับ ผมจะไปดูครับวันนี้ว่าจะได้ไหมครับ ผมว่าน่าจะกินนะครับ ที่ผมจะไปใส่นี่จะเป็นเส้นสายน้ำเล็กๆครับระหว่างช่องน้ำผ่านนะครับ ไม่ใช่เส้นหลักนะทุกคนไปดูกันเลยครับ ดูครับทุกคน สีน้ำขุ่นมากแล้ววันนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องข้ามน้ำไปฝั่งนู้นนะทุกคน ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผมต้องข้ามน้ำตรงนี้ครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างนู้นไปใส่ข้างบนครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ถึงที่ป่าไผ่แล้วครับทุกคน เนี่ยป่าไผ่ข้างหลังผมเดี๋ยวผมจะมาทำเบ็ดกันนะครับผมจะทำแค่3อันนะทุกคน ครับเดี๋ยวผมจะเอาไม้ไผ่เล็กๆพวกนี้ครับทำ3อันนะครับไปดูกันเลยครับ เนี่ยทุกคน ความยาวผมจะใช้ประมาณ2 เมตรนะครับ ประมาณ2 เมตรครับ เสร็จแล้วครับ1 อัน เนี่ยตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ3 อัน เหลือใส่สายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายใส่กับคอเบ็ดนะครับ เนี่ยทุกคน สายที่ผมใช้จะเป็นสาย PE แบบนี้ทุกคน ที่ผมใช้อันนี้เพราะมันขาดยากหน่อยนะครับ ถ้าเป็นสาย N นี่ไม่ค่อยมั่นใจนะทุกคน อันนี้นี่มั่นใจ 100% ครับ PE ส่วนขอนี่เป็นเบอร์อะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน เนี่ยจะใช้เป็นขอเนี่ยสแตนเลสแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปมัดใส่ด้ามกันเลยครับ เนี่ยทุกคนเสร็จแล้วครับหนึ่งอัน ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมจะไม่ใส่ตะกรวดถ่วงนะเพราะผมใส่ที่เป็นน้ำนิ่งครับไม่ใช่น้ำเชี่ยว นะครับประมาณนี้แล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ตะกั่วก็ได้นะครับถ้าเป็นน้ำนิ่งครับ มัดเสร็จแล้วทุกคน3อันครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะไปใส่กันเลยครับทุกคน เนี่ยทุกคนที่ผมจะใส่จะเป็นร่องน้ำแบบนี้นะครับ อันนั้นจะเป็นสายหลักนะทุกคนจะเป็นสายหลักลงไปอันนี้จะเป็นช่อง แบบทางน้ำเก่าครับทุกคน เป็นโคลนครับปลาดุกปลาไหลพวกนี้มันชอบมาอยู่นะครับพวกปลาช่อนอะไรพวกนี้จะเข้ามาอยู่ครับ พวกน้ำนิ่งๆพวกนี้นะครับทุกคน เนี่ยจะเป็นร่องเข้ามาข้างในแบบนี้ เนี่ย เป็นร่องแบบนี้ครับ ผมว่าต้องมีตัวครับ ยังไงก็ ต้องกินนะครับถ้ามีตัวนะครับทุกคน ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไม่รู้ทุกคนมันเป็นร่องลึกลงดู ไม่มีที่ปักด้วยทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามลองหาที่ใส่ดูนะทุกคน เนี่ยตรงนี้ผมก็ได้ไว้ใส่ไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะทุกคน แล้วในนี้หนึ่งอันครับ เดี๋ยวผมจะหาที่ใส่อีกหนึ่งอันนะทุกคน ดูทุกคนอันสุดท้ายผมแหย่ไว้ในรูนะครับ อันนี้มีแววเหมือนจะกินนะทุกคน ที่มันเหมาะมากเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่เสร็จแล้วทุกคน3อันนะที่ผมใส่ครับเดี๋ยวผมจะกลับมาดูอีกรอบนึงครับ ครับเดี๋ยวมาดูมาลุ้นกันครับว่าจะได้ไหมครับ มาทุกคนตอนนี้ผมก็ได้นั่งรอตรงนี้นานพอสมควรนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปดูอันแรกเลยนะครับทุกคนว่าจะได้ไหมไปติดตามกันเลยครับ ต้องข้ามน้ำเหมือนเดิมนะทุกคน มาทุกคน มาดูอันแรกครับว่าจะได้ไหมครับ ทุกคนมันเหมือนอันนี้จะติดนะ ดูทุกคนครับ ตัวโคตรใหญ่นะครับ ดูครับทุกคน ตัวโคตรใหญ่ครับ ใหญ่เท่าแขนผมแล้ว ปลาดุกครับ ได้หนึ่งตัวนะทุกคนเหลืออีก2อันนะเดี๋ยวผมจะไปดูว่ามันจะได้ไหมครับทุกคน อันนี้อันแรกนะทุกคน นี่ครับ เรามาดูอันที่2ใหม่ทุกคน ติดอะไรไม่รู้ครับ ปลาดึงติดหรือว่ามันติดเองไม่รู้ อ๋อมันติดหญ้าทุกคน มาดูอันสุดท้ายครับทุกคน สองอันนี้เหยื่อหมดนะทุกคน ได้อันแรกครับ นี่ครับปลาดุก ตัวโคตรใหญ่ครับ ในกล้องอาจจะดูเล็กๆ ตัวจริงโคตรใหญ่ทุกคน ดูครับ มาทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับแล้วนะทุกคน ได้หนึ่งตัวนะครับ วันนี้ครับ เอาไปทำกับข้าวมื้อเย็นกันนะทุกคน น้ำก็มันขุ่นนะ มันขุ่นดีมากนะทุกคนวันนี้ แล้วปลามันก็น่าจะออกด้วยนะครับทุกคน เนี่ยได้หนึ่งตัวครับวันนี้ ทุกคนว่าจะไปทำเมนูอะไรดีครับ ตัวใหญ่มากเลยทุกคน ประมาณ 1 กิโลนี้ได้อยู่ครับทุกคน ครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ถึง 100 ผู้ติดตามด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ